ครับสวัสดีครับช่วงเช้าครับวันนี้ ช่องของคุณยายทองพูน ได้มาถ่ายคลิป ที่กำลังปั่นหญ้าอยู่ ให้คุณยายนะครับ มีท่านผู้ใหญ่ใจดี จะมีความประสงค์ที่จะ ช่วยเหลือคุณยายทองพูน ในช่วงนี้ ขอให้ นี่ เป็นร้านผู้หญิงครับที่กำลังปั่นหญ้าให้คุณยายทองพูนที่จะไปให้เขากินครับ ก็ ประมาณ สองกะละมังสามกะละมังนี่นะครับ นี่ หลานเล็กเขากำลังปั่นหญ้าให้คุณยายทองพูนให้กินนะครับ ก็จะผสมให้เขา ส่วนมากคุณยายก็อยู่หลังบ้านครับ มีต้นกล้วยต้นนี้ วันนี้ยังไม่มีกล้วยมีอะไรให้กินนะครับ นี่ครับหญ้าบด ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่จะช่วยเหลือคุณยายทองพูนก็ มาช่องคุณยายนะครับผมจะมีเบอร์ นี้ให้อยู่ใต้คลิปครับ นี่หลานกำลังจะสับหญ้าให้คุณยาย ครับ เครื่องมันเล็ก ก็ต้องเสียบทีละต้นครับ และมีคุณตายงมายืนดูด้วยครับ ก็ได้สนใจเขาจะมีความเมตตา ที่สนับสนุนช่วยเหลือเอากำลังใจมาช่วย คุณยายทุกวันนี้ก็กินหญ้าไม่ค่อยจะได้ครับ กินได้ที่หญ้าอ่อน เพราะที่นี่ไม่มีหญ้าอ่อนครับไม่เหมือนอยู่พัทยา ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้คะแนนสงสารมา จะช่วย
หัวหัวหางพังเชือกพัง
เหลือหัวอาหารนะครับเดี๋ยวนี้มันมี หัวอาหารเม็ดครับ นี่ครับหัวอาหารเม็ดครับ ผมไม่ทราบว่าไม่ทราบว่า ว่าที่ไหนมีครับวันนี้เพื่อนๆฝ่ายช่วยเหลือมาตั้งแต่อยู่พัทยาครับ คนละกระสอบ คนละถุง แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับเนี่ย เมื่อวานนี้ได้ไปซื้อกากน้ำตาลไว้ เพราะที่นี่ราคาถูกกว่าอยู่พัทยาครับ ส่วนมากผมจะใส่รำ ผสม นิดหน่อยครับ ครับ นี่ครับ ที่หลานกำลังจะสับหญ้าให้คุณยายทองพูน ช่วงเช้า เลี้ยงเครื่องตัน ปิดเครื่องปิดเครื่องปิดเครื่อง สับไม่ได้เยอะครับประหยัดไปเรื่อยๆมันจะตันไปหมด ต้องค่อยๆไป นี่เป็นหน้าบ้านของคุณยายทองพูน ถ้าใครมาจากจะมาช่วยเหลือนะครับมาที่บ้านยางบ่อพรมตำบลนาน้องไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ตรงข้ามทาเข้ามาอยู่ทำหมู่บ้าน ศูนย์คด บ้านตากลาง ก็เข้ามาเหลียวขวามาข้ามแม่น้ำมูล มาไม่ประมาณก็ สามกิโลครับถึงหมู่บ้านยางพาบานหมู่บ้านยางพอดีเลยครับ ก็ผมจะให้เบอร์คลิปไว้ในใต้คลิป เพื่อได้รับทราบ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่ จะช่วยเหลือคุณยาย กับข้อเชิญ โทรมาหาคุณตานะครับได้ครับ ครับสวัสดีครับแค่นี้ก่อนครับ เพื่อจะเอาหญ้าบดไปให้คุณยาย